เป็นเลยเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะบิ๊กคำใสไปตามมามี
นั่นไงชุดอัน
ค่ะ
อะไรนะคะ บิ๊กคำใสกำลังนั่งถอนหญ้าอยู่บิ๊กคำใสไปตามมา โอ้โหร้านเสื้อผ้าแม่คำใสนะมีแต่เสื้อผ้าสวยๆนะคะ โอ้โหชุดนี้สวยมากเลยเนาะ
จะเอาอะไรก็เอาเลยเจ้าเพราะว่าเจ้าผอม
เอาเลยแม่ดานะเหมาะมากเลยชุดนั้นนะ
เจ้าผอมเนี่ยจะเอาชุดแบบนี้
ค่อยผอมบ่
อ่า
ก็ได้เอาชุดแบบไหนก็ได้
ชุดนั่นแหละชุดแพนเค้กอะไรสวย
เออนี่
อันนี้ว่าชุดแพนเค้กนะ
ป้าดาใช่ป้าดาสูง
โ
เอออันนี้
นั่นแหละนั่นนั่น
อ้ชุดแพนเค้กนะคะ
นี่แบบว่า
FC
ธรรมดาก็สวยนะคะ
สวยทุกชุดนะ
ป้าดาว่าเอาชุด
โอ้
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
ซื้อให้แม่ดายังหา
ก็เลยมาดู
ก็ค่อยว่าเงิน
นี่ดู
ให้
ใครเงินใครอยู่
เขาซื้อให้แม่ดา
เดี๋ยวไปดูก่อนนะ
เลือกเอาเลยนะคะอยากได้ในไหนก็เลือกให้มันจุใจก่อน
อยากได้อันไหนก็เลือกเอาเนาะ
เลือกเอา
อยากได้ภูไทย
โอ้อัน
ตอนนี้
สี
นี้ก็สวย
โอ้โหน้ำนี้เป็นที่ปากแป๋นะ
อะไรก็ได้
ผ้าถุงนี่ก็ได้บ่บิ
ผ้าถุงนำคนละราคา
อ๋อคนละราคาเนาะ
ผ้าถุงไหมนอกนั้นราคาเดียวกันหมด
อ๋ออันนี้เป็นผ้าถุงไหมเนาะ
นะคะนี่ เออ
ผ้าถุงไหมนี่ มันราคาอีกราคาหนึ่ง
400พร้อมส่ง
อ
ถ้าของเราก็พูดหลังไมค์
ืม ใครเนาะผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
เอา เอานั่นนะชุด
ใส่เนาะเอาไหนเฮ้ย
ชุดสีแดงนี่นะมันน่าอลังการงานสร้าง
อ๋อให้เป็นชุดเลย
ให้สองตัวอยากได้อะไรก็เขาบอกให้เลือกเอาเลยอยากได้ไปวัดสีขาวสีดำสีอะไรเอาหมด
ให้สองตัว
อ
เขาบอก
ให้หมดเลืย
สองตัวเออ
ม เนี่ยชุดสีนี้ก็สวยนะ
ใช่ แต่แล้วแต่เขาชอบแล้วแต่แม่ดาก็ให้ของขวัญวันปีใหม่
อันนี้ก็ราคาเดียวกันไหมแม่
ราคาเดียวกันค่ะได้เลยค่ะ
ให้ของขวัญวันปีใหม่
เออนั่นน่ะนั่นน่ะตัวนั้นแหละ
อ๋อ
อันนี้ก็สวยนะเนาะ
ป้าดาตัวนั้นแหละเออตัวนั้นแหละ
เขา ปีใหม่ไทยเนาะวันสงกรานต์
เออปีใหม่ไทยก็เลยให้แม่ดา
เอาเลยนะ
เออเอาตัวนี้แหละเบ๊
นั่นแหละตัวนั้นแหละสวยป้าดา อืมตัวนั้นแหละใส่สงกรานต์เลย
ใส่ไปเสียงานนี่แหละ
ใส่เที่ยวสงกรานต์
ใส่ไป เสียย่าวะสะ
เอาใส่เฮ็ดงานอยู่ในนี่ล่ะ
ใส่ใหม่เนี่ย เสื้อใหม่ใส่
เออก็สวย
ไหน
เที่ยว
มันเป็นซาว
มาดูใกล้ๆดิมา
สงกรานต์
เขา
ใส่ใกล้ๆดิ
มันเป็น
โอ้โห
สวยไหม
แต่เสื้อเหลืองก็สวยตัดอันนี้โอ้ยสวยอยู่
สาวรักษ์
สวย
เออ
เออสาวรักษ์
คุณสาวรักษ์บ่
โอ้คุณสวรักษ์จัดให้ป้าดาโอ้โหผู้ใหญ่
เออคุณสาวรักษ์นะคะจำได้
ขอบคุณนะ
ใจดีเนาะ
แล้วนะคะ
คะของขวัญปีใหม่เนาะ
อืมเหมือนย่าไตเลยสวยอยู่นะ
เออใส่แล้วก็สองเออย่านี่ก็
เออ
อ
สวยเ
ืม
เออนั่นแหละสวย
ออแม่ดาใส่แต่สีดำเหมาะกว่านะแม่ดา
ภูไทย
ฮะ
เออลองใส่สีดำดูสินี่
ไหนสีไหนสีดำไหน
ไม่สีนี้สวยแล้ว
เออนี่
ไม่สีนี้แหละ
อย่าไปเอาสีดำอย่าไปเอาสีดำสีนี้สวยแล้ว
นี่แหละนี่แหละสวยไปแดงเออ
สีกรมนี่แหละ
มันใหญ่เกินอีกตัวหนึ่ง
ใส่สงกรานต์
พอดีพอดีนะ
เหรอ
เออค่อยไม่ชอบใส่แบบ
เอาโลดเอาอันนี้แหละ
เออเอา
อืม
ไม่ชอบใส่ที่มันอึดอัด
แล้วแต่ชอบนี่ค่ะ
ใช่ ปกมักน้ำเจ้าอยู่ชุดนี่นะ
อืม
เออ
งาม
เออแล้วทีนี้เอากางเกงค่ะบัดนี้
เออกางเกงก็เลือกจะเอากระโปรงกางเกงกระโปรงน่ะไปวัด
ผ้าขาวม้าน่ะนะผ้าขาวม้าน่ะใส่ได้นอนใส่อะไรได้หมด
เจ้าผอมก็
ผ้าขาวม้านี่มันใส่สบายนะเนาะ
อืมสียาวสั้นเออแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะคะ
อืม
ก็
อันไหนมันจะเข้า
มันใส่
ผู้ใหญ่
กัน
นอนใส่อะไรได้หมด
ใจดีจัดให้นะ
อันไหนมันจะเข้ากันดีเนา ไหนกางเกง
เลือกแล้ว8 นาทีแล้ว
8 นาทีแล้วบอก
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอาส่งมันคือไม่ได้แต่เบมันคือได้แต่กระโปรง
โอ้ยมี
อืม
ไปแล้ว
อยู่เจ้าก็ได้ส่ง
พี่เลอส่งมันน่ะ
เจ้าบ่เห็นนั่นแหละเจ้าบ่เห็น
บอก
อีหยังอันนี้ก็มีเบิดนั่นแหละ
ส่งมาหรือกระโปรงไม่ใช่กระโปรง
นี่เด้ก็ส่งแหละอันนี้
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
แบบนี้
จัดชุดให้กับป้าดานะคะหนึ่งชุดนะคะ
แบบนี้นี่เจ้า เอาสีแดงแม่นละไปแตะเบิ่งโลดมันไล่แดงค่ะ
จะเอาเสื้อเอากางเกงก็ได้นะคะ ป้าดาก็เลือกแบบง่ายๆนะคะทุกคน
เป็นไงคะ แบบง่ายๆลองดูนะ
อืม
ว่ามันเข้ากันได้ไหม
โอ้ยเจ้าน่ะมันสวยอยู่แล้วใส่ได้ ค่อยก็ยังใส่ได้เจ้าใส่ไม่ได้มันก็พิลึกแล้ว <laughs> เจ้าน่ะถ้าอันนั้น
ไปกันได้ไหมคะ FC ชุดนี้
โอ้ใส่ได้ใส่ได้เป๊ะเลย
โอ้ ย ป้าดาเป็นคนผอม
นะคะ นี่ค่ะเป็นคนผอม
ใส่อะไรก็ดูดี
อ้าวเจ้าส่องกระจกสิสวย
เนาะ
นี่ขนาดใส่เสื้อสองตัวนะ
นะเป๊ะเลยนะคะ
น่าจะไปกันได้เนาะ
ยังดูผอมเลย
ขนาดว่าใส่เสื้อปะลุงปะลังอยู่ข้างในก็ยังสวยนะคะ
อืม
หรือว่าจะเอาตัวนี้
เนี่ย แล้วแต่เด้อ
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าอันนี้กับอันนี้อันไหนมันจะไปกันได้ดี
มันไม่เข้ากัน
อืม
มันไม่เข้ากันเลยตัวนั้น
มันก็น่าจะอันนี้เนาะ
ตัวนั้นนะมันสีเดียวกันกับข้างบนมันรับกันเลยสีส้มอุดมสมบูรณ์น่ะ
เอาตัวนี้ละเอาชุดนี้ละ
ก็ไปแล้วนะคะสาวรักษ์หนึ่งชุดนะคะ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่สวรักษ์นะคะของขวัญปีใหม่นี้นะคะที่มอบชุดเสื้อผ้าให้แม่ดาใส่นะคะก็ขอให้
สาวสาวเขาแล้วนะคะ
พี่สวรักษ์นะคะครอบครัวอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนะคะอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลนองทองไหลมาดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสายทำธุรกิจใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุค่ะ
สาธุนะขอบคุณนะคะ FC ที่มอบให้
สาธุนะคะก็ อ้าวป้าคำใสก็ให้พรอีกนะคะ
สว ให้พรโอ้ซื้อผ้ารับพรอีกแล้ว
ให้พรอีกรับ
ให้พรให้แม่ดาด้วยแล้วก็ให้คุณสาวรักษ์
ให้พร ค่ะ
อืม
ด้วยนะคะ
เรารับพรด้วย
ก็สาธุสาธุนะคะคุณสาวรักษ์แล้วก็ แม่
ซื้อ
เราก็
ดาแฟ
ผ้ารับ
รับพร
มิลี่
พรนะ
ด้วยนะคะ
นะคะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะวันพระ
วันนี้วันพระนะ
วันศักดิ์สิทธิ์นะคะวันจันทร์วันเสน่ห์ขอให้ทุกคน ที่อยู่โคกหนองนาแล้วก็แม่ดาแล้วก็คุณสาวรักษ์ก็ขอให้ท่านปู่ปาริจิตนาคราชท่านปู่ยศสุวรรณแม่สุรพีสุรดาเจ้านางสองพี่น้องปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย16สันฟ้า15สันดิน14เมืองบาดาลแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้าพระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลก แม่ดาก็มาอยู่ตรงนี้นะคะก็ขอให้แม่ดาแฟมิลี่ก็ ขอให้มีโชคมีลาภบ้างนะคะขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงประทานพรให้ด้วยนะคะที่ป้าคำใสขอ วันนี้ขอให้มีโชคมีลาภหันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้านมือสองข้างสาวรักษ์กับแม่ดาหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหน เงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไฟพัดมาหาเจ้า
ร้านแม่คำใสนะทุกคน นี่นะ FC ทุกท่านนะ
เงินข้าวเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป สาธุสาธุ ทุกคำขอขอให้สำเร็จสำเร็จด้วยเถิน
สาธุสาธุขอให้สมพรปากทุกๆประการด้วยเถิ
สาธุ
ดเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายองค์ปู่ปาริจิตและปู่ยศสุวรรณทั้ง
วันนี้ สาธุ
เหล่าเทวดานางฟ้าและนางธรณีที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดเป็นพยาน
สาธุสาธุเฮงเฮงปังปังนะคะ
สา ธุ ขอให้แม่คำใสก็ขายดีเฮงเฮงปังปังนะคะ
ก็เหลืออีก1 นาที ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเนาะ
ให้เฮงปังปังนะคะ
จ้าก็ทุกคนขอให้มีโชคมีลาภเด้อวันที่1กดรหัสเทวดาให้ถูกต้องนะคะ
ไปด้วยกันเนาะ สวยๆวันนี้นะคะมีโชคมี วันนี้วัน
ให้แบกเงินแสนเข้าบ้านแบก
มหาเศรษฐีนะคะ วันมหารวยนะคะ
เงินล้านเข้ากระเป๋า
ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับดูรับชมที่ศรัทธาในองค์ปู่ปาริจิตก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ จงมีโชคมีลาภนะคะ รวยรวยเฮงเฮงไปด้วยกันนะคะ
จ้าขอให้เฮงๆปังๆไปด้วยกัน
ขอให้ได้รางวัลใหญ่นะคะ สาธุสาธุเด้อค่ะ พอฟื้นได้อะไร ไปเอาอะไรมาเนาะ
ไปสิเลย โอ้ อย่าบอกนะจะย้ายไปไหนเอง
ไม่ย้ายไม่ย้าย
ไม่ย้ายไม่ย้ายนะทุกคน
เออเอานี้ไปให้หลาน
มาแล้วเอาให้หลานที่ไหน
อ้าวก็บ้านกกอกนั่นแหละ
อ๋อพ่อจะไปกกอกพอดี
เออจะไปกกอก
อ้าวแสดงว่าวันนี้แม่ก็ปิดร้านสิ
ปิดร้านค่ะ
อีโลด
โอ้จะไปกกอกลาแล้วจำปาดง1 วัน
พุดโลด เงินน่ะ เวลามันมากะเฮ็ดหู้ไว้มันไหลเข้า
อ๋อเห็ดหู้ไว้ให้มันไหลเขา
พูดแปลกนะคะ
โอ้เอาแค่ไปให้หลาน
พูดแปลกๆเลยนะคะ
ไปกกอกมือนี่มืออื่นมาบ่อีเบ้
โอ้ไปกกอกแล้ว
มืออื่นมามืออื่นมา
แล้วแล้วบ่แน่นอนดอก
อ๋อ
โอ
ไปวัน้นี้พรุ่งนี้มาอุ้ย
ย
แล้วเธอกับพ่อกันตี
ข่อยก็อยากเมื่อ
5คือเก่า
ป้าดา
ฮะ
เอาไปเก็บของแม่
ข่อยก็อยากเมื่อ
ไปกกอกบ่
เพราะว่าไปกลับไงเขาจะไปเก็บดอกกระเจียว
อ๋อ
ไปกลับแน่นอน
เออไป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 
ไปกลับไปกลับ อ่ะ